I don't need a buzzer to tell me when to start dominating.
สัตว์เออ
ดูทรงแล้วกูน่าจะโดนกดยับมาเนี่ย
เกมเริ่มแล้วใช่ปะเนี่ย
คือเล่นเพราะอยากเล่นล้วนๆเลยนะจริง
แป๊บเดียวฮะโหลดเร็ว
ชั่วโมงละสิบเจ็ดบาทไอสัตว์นะตังมาทิ้ง
Better call traveling
ไอเกมนี้สตอมเลยบางเลยบอกเลย
Pieces.
ตอบเฮียแต่อะไรล้วงมันเนี่ยที่มันจะกด skill W ออกก็ทำเฮียไม่ได้แล้วง่อย
เฮ้ยเดี๋ยวกูล่อตีนให้มัน W มาเว้ยต้นเกมมันก็ไม่มีหนีแล้ว
อ่าถ้ามันถ้ามัน W มาบอกผมตอนไปแคมป์อะ
กูเซียนไพ่เหลืองหยิบเหลืองติดแดงหยิบแดงติดเหลือง
แล้วไป
งงว่ะ
What a passing.
เล่นทุกทีการ์ดจอกูไม่เคยเสียงดังอย่างนี้ เออฟ
กูเล่นกูเล่นืเกมอะไรการ์ดจอกูไม่เคยดังเลย
อ
เคยจะดับเลยอ่ะไม่มีสัญญาณเตือนเหี้ยทั้งนั้น
เหมือนเป็นพัดลมเป่าออกมาทุกทีกูเล่นลีกไม่เคยเป่าเลยอะ แม่งเป่าจนอิ่มเลย
This is the dump train, running you down.
สตาร์ทบลูใช่ไหม
When you finish training,
ไม่ไม่สตาร์ทไอ้
train more. Ha! Ha! I don't play the game. I am the game.
มันจะเอากูเลยบางไอสัตว์มันกระโดดมาใส่หน้ากูอะ
โม้ยเมาขาด
It's all muscle memory.
อีกดีครับ แอรี่มันไปไหนอะ
Somebody had to be me. Might as well be me.
หลุดปะวะ
Excellent. There's no I in team, but there is one carry.
โอ้ยเฮียแมลงเฮียมันจะไปไหน ถ้าแมลงมันวิ่งไหวมาเว้ยเฮียมาดิ
เฮ้ยเอ้ย
เฮ้ย
I
กูไอ้ที่
เฮ้ยกูกำลังไปกูกำลังไปกูกำลังไปเอาแม่งเอาแม่ง
อะบีอะบี
เอ้ยมาเอาเวลมาเอาเวลมาเอาเวลกลางกลาง
Every
<laughs>
ดูทรงแล้ว
ดูเลยดูดูเลยสัตว์ กูยกให้
Dunk is the gift I give to you.
ไอ้เชี่ย minion บล็อกโดนโป๊กฟรีแม่เย็ด เดินติด minion ตรงเนี้ยสี่ตัวไอ้สัตว์
ระวังป่าเข้านะระวังระวังป่าเข้า
เออวางแม่งเข้ามา
Percent.
จังไรชิบหาย
You the mascot?
โอ้เหี้ยกา damage ไม่ถูกเลย
เรียบร้อย กูยังงงว่าจะแฟนทำไม
กูนึกว่าอีกแนวจะหมดก่อน
Always the throat. Don't.
ไประวังเรือบังขึ้นไป
โอ้โหเหี้ยลาดรถพลาดด้วยสัตว์
เรือบังไปไหนนะ
ขึ้นไปข้างบน
Any game I play is a home game.
ดันเลยก็ได้ดันเลยดันเลย เอ ดี ซี มันไม่อยู่
Put me back in.
กูเสียโกเลมหมดแล้วไอ้สัส
I don't see a team. I see coattail passengers.
ตีมันทีมันล็อกเราเลยนะเนี่ย
ดาเลียสเดี๋ยวแวะอันนั้นหน่อยดิโกเลมเดี๋ยวดูว่ามันเหลือตัวเล็กหรือเปล่าถ้าเหลือก็ตัดให้หน่อย
Duncan ain't easy. What the ref doesn't see is legal.
ทำอะไรอ่ะเมื่อกี้
Darius knows.
มานามันจะหมดละ
มันมีเติม
Watch it!
มันเติมอยู่
มาไอมอคายไม่มีเทเลนะ
I don't practice. Back off!
กลับเลยกลับเลยก็ได้ไหมหรือยังไง
I
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลฮะ
เล่นยากที่หายเลย
ยังยังครับยัง
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ได้ยินเสียงชัดไหม
ได้ยินครับได้ยิน
เออนอนหรือยังหรือว่าทำอะไรอยู่
ยังยังครับ เล่นเกมอยู่ครับเล่นเกมอยู่
เกมเขาก็รู้ว่าอ่านหนังสือเล่นเกม
รีแลกซ์กันหน่อย
พ่อมึงสัตว์ level up พอดีสัตว์เอ้ยไม่ตายเลย
ตามมา
สบายดีครับ
เหี้ย
But there is one
ว่างไหม
ครับอยู่บ้าน
กินข้าวตอนเย็นกับอะไร
กินข้าวกับลาบ
ลาบลาบกว่าเหรอลาบอะไร
อืมละละลาบคั่ว
I don't give what
เหรอ
I take.
แล้วเออเอาจะจะสอบเมื่อไหร่นะ
เออ
วันเสาร์นี่แหละ
สอบแค่กันถึงใช่ไหมเออเวลาตั้งใจสอบแล้วนะ
ครับ
ยังเห็นว่าจะกลับมาช่วงช่วงไหนนะ
เมษาครับ
เมษาก็ต้องฟังล่วงหน้านะ
เออฮะ เดี๋ยวมันจะถาม
ลูกกลับเมษาจำได้ไหมต้องจองตั๋วไปกลับล่วงหน้า
เออฮะ
ไม่งั้นไม่มีตั๋วมาตั๋วกลับนะ
ครับผม
อืม
ระวังเสีย skill ไปแล้วนะ
The ref doesn't see is
อย่างนั้นน่ะ
ทำอะไรไม่ได้ผมต้องฟาร์มเออฟาร์ม
จองล่วงหน้าเลยเนี่ยจองเป็นเดือนเลย
ครับ
เออ
มันติดป้อมด้วยแหละ
มีตั๋วมาแล้วลูกก็รู้อยู่ว่าเมษาเนี่ยเขากลับบ้านมัน
ผมอยาก
จะตอนขากลับขากลับก็มีคนกลับเยอะมาก ถ้าจองเครื่องก็ต้องจองล่วงหน้าเป็นเดือนมีเรื่องถูกราคาถูกด้วยต้องจองวันนี้วันพรุ่งนี้เลย เข้าใจไหมลูก
ครับผมครับ
เราก็ต้องดูว่าเออเราจะกลับวันไหนวันที่เท่าไหร่จะมาวันที่เท่าไหร่แล้วกลับวันที่เท่าไหร่
ลองมาได้
มันหัวเราะเยาะ
ดูด้วยแล้วก็ลูก ต้องถามด้วยว่าที่สอบพิเศษอ่ะ
เออ
เขาถูกเมื่อไหร่ยังไงลูกก็เช็คเตือนเช็คทั้งหมดถูก
มีวันหยุดอยู่แล้วแหละ
นั่นแหละจะต้องวางแผนไงลูกจะต้องวางแผนเออจะกลับมาวันไหน
ครับ
ต้องให้ผมมีจองให้ล่วงหน้ายังไงยังไงก็ต้องจัดการให้เลย แต่ว่าลาใจเข้าใจไหมลูก
ครับ
อืม เดี๋ยวแม่ไปคุยด้วยแม่คิดถึงนะ
เออ
เฮ้ยซิเวลเวลหนึ่งเอาแม่งเลยว่าข้างล่างเนี่ย
ครับผม
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหล
สวัสดีไหมลูก
สวัสดีครับ
I win.
เออถ้าจะมาหาย่าจะจะจองตั๋วก่อนได้ไหมลูก
ฮะ
เออพรุ่งนี้คืนเนี่ยไปจองไว้แล้วนะ
เฮ้ย ระวัง
ครับครับ
เมษานี่มันมัน
ไอ้บินข้างบนระวังระวังโดนได้
เหนือเยอะมาเลยนะ
ครับ
ครับถ้าหนูจองวันไหนมาวันไหนลูก
ยังไม่รู้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที
เฮ้ยไปบนสามนะเฮ้ยบนสามระวัง
จองด่วนๆเลยนะ
ครับผม
มันลง
เข้าหรือยังลูก
กินแล้วครับ
ทำอะไรอยู่
เล่นเกมอยู่
ฮะ
เล่นเกมอยู่
อะไรก็
เล่นเกมอยู่
อ๋อเหรอครับ แล้วก็กินข้าวหรือยังลูก
ถอยดิถอยดิ
กินแล้วครับ
อ๋อกินอะไร
กินกับลาบ
เอ้ย ล่างถอย
อยากยาก
สามตัวสามตัว
ทำอาหารยากอยากกินอะไรก็บอกย่านะลูกนะ
ครับ
คิดถึงเรียน
ครับครับครับ
หนูก็ไม่มีปัญหาแล้วลูกไปเรียน
เฮ้ยเราบัง
นี่
ล่างใช่ป่ะ
ระบางอยู่ล่างระบางอยู่ล่าง
ไม่ขึ้นมาให้เอาเอาแม่ง
จ้าลูก
อะไรนะ
มาม่า
เออสบายดี
แม่อยู่ไหม
อยู่อยู่อยู่
เออนะครับ
ครับ
เออไม่มีอะไรลูกคิดถึงแต่ยังไงก็ อย่าหลุดนะลูกนะ
ครับผม
อ่านหนังสือด้วยอย่าไปเล่นเกมอะไรเลยต้องหายโก้ด้วยไอ้โก้นี่รัวรัวรู้ยังลูก
เออช่างมัน
เออต้องบอกมันด้วยว่าอย่าให้มันเป็นเล่นเกมอะไรเยอะเลยนะลูกนะ
ครับครับครับ
นะครับ
ครับ
แล้วหนูจะมาวันไหนแล้วก็พยายามจองตั๋วก่อนไปกลับ
ครับรู้แล้วครับรู้แล้วครับ
ครับไม่มีอะไรมาเลยนะยากคิดถึง
ครับ
เราจะเห็นหน้ามันไม่หลอกก็ ยังไงก็บอกย่าลงหน้าหน่อยนะครับ
ครับครับ
ครับมีอะไรไหมลูก
ไม่มีนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ต้องให้มันดับดิ
สวัสดีครับ
มันไม่ต้องอะไรแบบผมเก็บเองเนี่ย
แม่เดียว อยู่ที่ไหน
เออคุยโทรศัพท์อยู่โทษที
ไอ้เหี้ยหมามา
ก็การให้แตกไปเลย
เกือบไปแล้วกู
อืม มิดคิกไอ้สัส
เอาไหมเอาบ้างเอา
ได้
ผมชอบฆ่าตัวหลุด
ระวัง
ไอ้เหี้ยปีนขึ้นปีนขึ้น
The key to victory is giving you.
เหี้ยเอ้ยปิงขึ้นเลยสัตว์
ไปบีเหมือนจะไปล่างมั้ง
You want a piece of the man? There. Don't say I'm not a team player. So this is what the bench looks like. What's passing?
มามา
ไปมามากำลังไปกำลังไป
When you finish training, train more.
เจ็บสิมึง
Watch it! Every lane is mine. Hey, it's a business game.
เดี๋ยวกูทำเนียนเดียวไปแล้วฟาบไปแล้วไม่มีใครอยู่
I don't practice.
จะยืนนิ่งอย่างนั้นเลยเหรอ
Get out. Win or go home.
ปะกลางมันแม่งเสียสละซื้อไอ้นี่มาเลยเว้ยมาแล้ว
เฮ้ยมิดคิกอีกแล้วไอ้สัตว์เอ้ยเป็นควยอะไรนักหนาวะ
ไอ้เหี้ยกูล่อตัวปลอมตายเลยนี่หว่าไอ้สัตว์
Any given I
เป็นไงเป็นไงสตันอย่างแมนเรียบร้อยตัวปลอมแตก
Stay hydrated.
ตอนติรุธมันหันไปสวนแต่แรกก็ได้นะ
Board is this? Damn right it's
ไอ้เหี้ยก่อหน้าหีกลับมามอบเดี๋ยวนี้เลยนะไอ้เหี้ยเนี่ย คุย
ปากสัตว์ไอ้เหี้ยทีเอฟ
อดแดกไอ้สัตว์อุตส่าห์เบิ้ลไพ่เหลืองมามานาหมด
ทีเอฟหนูไปสัตว์
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
กลางอ่ะไม่ได้ไม่ได้ไปกลาง
ระวังนะ
เหี้ยมันวิ่งไหวไหม
Me, might as well be me. Darius knows dunk.
มันเห็นมันเห็น
When you finish training, I take it.
มัน triple มาจากไหนวะเนี่ย
The game will resume when I return. There's no I in team, but there is one.
มีมี ulti มัน ไม่รอดหน่อยเหรอ
จะตายห่าแล้วนะอ้าว
มี ulti มี ulti
มัน
โดดเหี้ยอะไรวะ
อะไรวะ
มันวะ มันโดนที่อะไรตายวะไอ้สัตว์
I don't play the game. I am the game.
ไกลจังไว้เหี้ยไปเนี่ย อ้าวเขิน
What's passing?
มังกรไหมเอดี
ก็ได้
Every lane is my
ระวัง
ไปเยอะนะทุกคน
เอาผมเอาผม
เรียบร้อยลาก่อนทุกคน
เล็กใส่อันติเมื่อกี้ฝากระเบิดไปด้วยได้ไหมเมื่อกี้อยากรู้
ได้ได้ได้
มันเอาไปได้อะ
แบบโผล่ปุ๊บระเบิดปั๊บ
แต่มันระเบิดกลางทางก่อน
น่ากลัวสัตว์อะ
เอานะเอานะเอานะนะ
เอา
เอายังไง
เอาเหี้ยจะตายฮะ
การ ตาย
โอ้ยกูกิ้งไม่มาต่อเฮ้ยต้องเพจต้องเพจแล้วสวนนะสวนสวน
วิ่งมาวิ่งมา
เฮ้ยกูสไลด์ไปแล้วเหี้ยเนี่ยไอ้ซัส
ตกใจแม่ง
เริ่มหมดไปละ
Whose house? My house.
ไม่ให้เวลไม่ได้ปะอ๋อ
กูฟาร์มเยอะกว่า mid lane อย่างไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูไม่ใช่
โคตรยาว
กูไม่ใช่สายฟาร์ม minion กูเนี่ยวิ่งฟาร์มแชมป์รัวๆตายไปสามตัวไหนมา
What the ref doesn't see isn't.
กูหาช็อตที่แม่งไฟก็ตรงเลนบนเมื่อกี้ ไปเก็บออฟฟิศแล้ว เปิดมามัน
Keep your head on a swivel. Watch it!
ระเบิดมันเร็วกว่า
Called traveling doesn't mean going places. Amateur hour.
เฮ้ยลืมปากระเบิด
Straight road.
ระเบิด mechanic ดูดูดู ฝับโอ้ย โอ้ลา
เอ้ยมานี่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  เอออยู่แถวนี้แหละ
หยิบเบิ้ลไพ่มาเป็นสีแดง โอ้ยกูได้ตัวปลอมแล้วยี่ห้าเหรียญ
แฟดมาทำไมวะเนี่ย
There is no
ไอสัตว์แฟดมาอย่างลางเมื่อกี้
ออก ออกมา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  เหี้ยยอม
ไอยอม
กูนี่แม่งก็ทวิตเฟสจริง
โอ้ยเหี้ยเกิดข้อผิดพลาดอะไรนักหนาเนี่ยหัวร้อน
ๆเออกูพักก่อนละมีคนจะมาเล่นแทนเห็นในที่อยู่ในท้องเนี่ย
อ่าช่วยช่วยมาเลย
เดี๋ยวเอาไปทำงานต่อ